ผ้าคลุมไหล่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ป้าแตน
แตนมาเหมาให้แม่พีแล้วแม่พีได้ดี
อันนี้ป้าแตนมาซื้อผ้าลายครามนะคะอุ้ยสวยเลยวันนี้ป้าแตนสวยเลยค่ะ
เอาตัวไหน เอาตัวนี้เนาะ จะได้สวย
อ่า
เอาหกบ่
อ่า
อืม
เอาไปฝากเขาบอก
พันยา
โอ้วัน
โอ้
วันพ่อวันพ่อ
แม่ขอเออ ป้าแตนซื้อของขวัญไปฝากย่าปู่เพราะวัน
สาม
อืม
พ่อ
ห้า
เออ
หกสวยสวยตัวนี้น่ะ
อืม
ตัวนี้น่ะสวยมากเลย
เออสีขาว
เอาใส่กระเป๋าเรียงระบายไหม
นี่โอ้
ก็ได้ใส่กระเป๋าไปเลย
โอเค
ยังระบายบอกคะ
เออแม่พีเออโอเคเลย
โอเคค่ะ 1 2 3 4 5 6นี่นะคะป้าแตนซื้อของไปฝาก
เราไม่เคยไกลค่ะ หน้าบ้าน
เออแม่พี
ยายใช่ไหมย่า
เอาภาพพับไปเลย
เออพับใส่อันละใบอันละใบ
ภาพใส่ผืนละผืนละใบ
อันละใบเลยเนาะ
เออ
ซื้อของมาฝากนะคะ
อ่า ป้าแตนซื้อของขวัญไปฝากญาติ
พอไปนี่จากแล้วค่ะพอไปนี่จากแล้ว
<laughs>
อุ้ย ลืมอันลูกค้าเบิกเงิน
เออแม่กว่า
โอ้ เนาะแม่